สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับคุณยุ่นครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์วิจิตรครับ
เราเปิดหน้าคุยกันทักทีหลังจากที่โควิดมันทำเอาคนไทยรู้สึกว่ามันทุลักทุเลมา3ปีนะน่าจะ 3ปี
ฮะ ครับ ครับ
ผมว่าในช่วง3ปีมาเนี่ยเราคนเล่นเครื่องเสียงก็คงยังไม่ได้ไปไหนก็วนเวียนกันอยู่ตรงเนี้ยถ้าดูกันในเฟซเนี่ยไม่ว่าเฟซผมเฟซคุณยุ่นเนี่ยคุณยุ่นก็คุยเรื่อง ทำกับข้าวของคุณเปิ้ลมั่งเรื่องของ ขาตั้งชั้นวางที่ทำออกมาแล้วก็มีอะไรใหม่ๆก็ ล่าสุดที่ผมได้ ทดสอบงานของคุณยุ่นไปก็คือตัว EXP ตัวที่เป็น
ครับ
รุ่นที่เราน็อกดาวน์แล้วก็ไปประกอบได้นะครับ
ครับผม
ซึ่งอันนี้เป็นความต้องการของเมืองนอกเนาะมันก็เลยเป็นต้นเหตุที่มา
รุ่น 111 ใช่ครับ
รู้สึกตอนนี้เริ่มไปดี
ครับ
ในประเทศเริ่มไปดีก่อน
ครับ
<laughs> นะ
<laughs> ครับก็คือเป็นการเตรียมการไปด้วยครับว่าอนาคตนี่ เรา เป็นที่รู้จักในไทยแล้วเราก็จะไปทางต่างประเทศบ้าง
อยากให้เราไปปรากฏกายที่ต่างประเทศบ้าง แล้วก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันผู้ชมฮะ
ครับ ครับ
จริงๆแล้วผมเคยสัมภาษณ์คุณยุ่นนานละน่าจะ 2-3 ปีที่แล้วนะครับตอนนี้เราก็มาพูดคุยกันในวันนี้ในหัวข้อของก็คือเรื่องของ
ครับ
ขาตั้งและชั้นวางนี่มันมีผลเอฟเฟกต์ต่อ ระบบ system เครื่องเสียงยังไง แล้วก็ ถ้าเราเทียบเคียงในเรื่องของขาตั้งโลหะ ขาตั้งผสม ขาตั้งต่างๆ รวมทั้งขาตั้งไม้เนี่ยมันมีจุดดีจุดเด่นอะไรต่างกันยังไงเนี่ยผมก็คุยของผมคุณยุ่นก็อาจจะอธิบายในบางเรื่องที่คุณยุ่นทำ
ครับ
นะเพราะว่าคุณยุ่นก็จะมาในแนวเขาเรียกว่า natural ก็คือธรรมชาติก็คือในเรื่องของขาตั้งที่มันเป็นไม้ทั้งหมดนะฮะ
ครับผม ฮะ ในช่วงแรกๆเริ่มต้นมาจนถึงปัจจุบันนะฮะยังเป็น ทำจากไม้นะฮะ
ครับ
ส่วนแผนในอนาคตก็เดี๋ยวว่ากันไปตาม step นะฮะว่าจะมี
แต่เราก็มองไว้อยู่แล้วใช่ไหมว่าการผสมผสานเพราะว่าเห็นคุณยุ่นเคยทำบางรุ่นที่มีโลหะเข้ามาผสมด้วยเพื่อให้มันได้เกิดเอฟเฟกต์อะไรบางอย่างที่เราต้องการ
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับครับก็เหมือนกับการปรุงอะไรเงี้ยฮะเป็นการปรุง
ตรงจุดเนี้ยเราก็เลยจะมา เล่าแจ้งแถลงไขก่อนว่า ในเรื่องของขาตั้งเนี่ยคุณยุ่นคือในยุคก่อนเนี่ย เราแทบไม่มีทางเลือกของไม้ธรรมชาติเลยนะน้อยมาก
ครับ ครับครับ
คือโดยส่วนใหญ่มันจะมีทางเลือกอยู่2ทางคือถ้าไม่โลหะกึ่งโลหะ หรือผสมพวกอะคริลิกก็จะเป็นพวกที่เป็นไม้
ครับ
MDF ส่วนใหญ่
ครับ
ทีนี้ผมจะถามความรู้จากคุณยุ่นเลยว่าอันนี้ก็เป็นความเห็นคุณยุ่นนะท่านอื่นที่ไม่เห็นด้วยไม่เป็นไรนะครับไม่เห็นด้วยก็เก็บไว้เฉยๆไม่ต้องตะโกนมาว้าว
ครับ อ่า ครับ
<laughs> เอาเป็นว่าเราคุยกันแล้ว
<laughs> ครับ
เราไม่ใช่ว่าความเห็นเรานี่มันจะถูกไปทั้งหมดนะฮะเพียงแต่ว่าประสบการณ์ที่เรามาเนี่ยเราไปแชร์กัน
ครับครับ ฮะ
ขาตั้งที่มันเป็นพวก MDF เนี่ยมันมีจุดอ่อนจุดแข็งยังไงเท่าที่คุณยุ่นเคยทำมา
เออจริงๆต้องเรียนตามตรงว่าเคยทำเล่นอยู่ครั้งหนึ่งนะฮะที่ทำขาตั้งจาก MDF อาจรวมถึงชั้นวางด้วย จุดเด่นเลยอะเด่นสำหรับผมคือมันทำง่าย
อืม
ต้นทุนก็เลยต่ำใช่ฮะมันคือมาเป็นแผ่นแล้วก็เอามาถึงก็มาซอยแล้วก็ข้อดีของมันอาจจะอันนี้พลาดไม่ได้
เป็นไม้สำเร็จรูปมาแล้วก็ทำมันอืม อืม อืมเอาข้อดีข้อดี
คือมันไม่ยืดไม่หด
ไม่ยืดไม่หดอืม
ครับคือเป็นไม้ที่คงตัว
อืม
นะฮะ MDF ปฏิไม้ particle ไม้ particle หมายถึงเป็นประมาณ
อืมอืม particle อย่างดีนะเออ particle อย่างดี
ครับผมจะเป็น chipboard
chipboard
เป็นหน้าเขาเรียบแต่ว่าจริงๆแล้วไส้มันจะเป็นชิปเป็
ข้างในมันจะยุ่นยุ่นนิดนึงนะก็
นชิ้นๆ ฮะเป็นชิ้นๆอยู่
ข้อดีคือการไม่ยืดไม่หดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ
เอ่อ
ไม่รู้ผมถูกไหมคือผมเข้าใจว่า ความเรียบ ค่าถ่วงจำเพาะของเนื้อไม้เนี่ยมันจะเท่ากันตลอดทั้งผืน
อ่าฮะความหนาแน่น ครับครับ
ไม่มีตาไม่มีอะไรอืม
ขออันนี้แบบพูดกันแบบถ้าตามหลักการเขาว่ากันอย่างนั้นแต่ในความเป็นจริงแล้ว
อืม อืม
มาคิดผมไปดูที่โรงงานการผลิตมานะฮะ
อืมอืมอืม
ทำไอ้ไม้ MDF เขาที่หนาแน่นใกล้เคียงที่สุดก็คือบริเวณกลาง
MDF ไหม กลางแผ่น
ครับกลางแผ่นเพราะว่าตามขอบ
อ๋อว่าแผ่ไปตามขอบนี่มันก็จะลดลงไปเรื่อยๆว่ามันอาจจะไม่ได้เท่ากัน 100%
จะความหนาแน่นมันจะไม่เท่ากัน ครับผมเขาใช้วิธีการบดนะครับบดสับและบด
อืม
จนเป็นเยื่อเยื่อสั้นๆ
ข้อดีของมันคือความแน่นแล้วก็เอาไปทำเฟอร์นิเจอร์บางอย่างเช่นตู้โต๊ะเตียงอะไรเนี่ยมันก็สามารถแต่งผิว
ครับ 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 ได้ง่าย
ได้ง่ายนะครับเรียบนะครับอันนั้นคือข้อดีข้อเสียล่ะ
ครับผม ครับผม ข้อเสียก็คือ อันนี้แพ้น้ำรุนแรง นะฮะ
อืม
โดนความชื้นเผลอเผลอไปเช็ดถ้าเกิดหรือซึมเข้าตามขอบอะไรเล็กๆน้อยๆมันจะเริ่มบวม
ขอบของมันอืมอืม
นะฮะอันนี้ข้อเสียอย่างมากนะฮะ
อืม อืม
แล้วก็ความหนาแน่นเขาไม่ค่อยเหมาะกับการเป็นขาตั้ง
เพราะฉะนั้นการมาเป็นขาตั้งเนี่ยมันอาจจะได้น้ำหนักเสมอกันดีแต่ว่า
อือฮึ
เท่าที่ผมสังเกตดีหลายครั้งคือเวลาเรามาใช้สไปซ์ใช้อะไรก็แล้วแต่ทดลองเนี่ย ผมมีความรู้สึกเอาเองนะว่ามันจะมีบางความถี่ซึ่งมันออกจะแห้งกระด้างได้ง่ายในบางความถี่นะฮะมันทำให้เราต้องเซตขาตั้งเนี่ยยากขึ้นพอสมควรนะฮะอันนั้นก็คือข้อที่ผมเจอมานะฮะทีนี้ผมเลยไปถึงเรื่องขาตั้งโลหะนิดนึงที่ผมเจอมามันจะมีอยู่หลายรูปแบบด้วยกันเอาเป็นว่าผมไปดูมาจากทั้งในโรงงานอังกฤษทั้งอเมริกาทั้งหลายที่แล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ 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 ครับ
โรงงานที่ทำขาตั้งจริงๆเนี่ย เขามักจะใช้ โลหะผสมมากกว่าที่จะเป็นเหล็กล้วนๆแต่บ้านเรานี่เขาใช้วิธีเอาเหล็กท่อนมาตัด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 กันมันก็อาจจะสะดวกดีแล้วก็ไปพ่นสีหรือทำสีอะไรเนี่ยแต่ว่า
ครับ อ่าฮะเป็นพวกอลลอย อ่าครับ ครับ
ไอ้สิ่งที่ได้มาเนี่ยมัน ไม่ใช่ มันจะมี resonance อย่างหนึ่งคุณยุ่นมันจะมี
ครับ
resonance อย่างหนึ่งที่ทำให้เกิดอาการเสียงป้องป้องหรือเสียงที่มันมาควบกล้ำกับไอ้ความถี่ audio ที่เราต้องการเนี่ยมันก็เลยทำให้เราได้อย่างเสียอย่างนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
มันได้ความโปร่งได้น้ำหนักเบสดีแต่ว่ามันมักจะไปเสียในเรื่องของ resonance ช่วงประมาณสัก
อ่า ครับ
2 4 6 7K ด้วยนะ <laughs> ที่ผมฟังแล้ว
อ่าฮะครับ ฮะ
ไม่ชอบเลยจนกระทั่งไปเจอขาตั้งโลหะบางอย่างถ้าท่านจะเล่นนะให้เลือกขาตั้งโลหะที่มันเป็นโลหะผสมอ่ะคือไม่ใช่เหล็กล้วนๆเขาจะมีผสมนู่นนี่นั่นหลายๆอย่างเพื่อให้มันเกิด
ครับ อืม ครับ
หยุ่นภายในเนื้อของมันแม้ในโลหะอันนี้ก็เป็นหลักการอย่างหนึ่งที่ว่าโลหะเองก็พยายามที่จะมาให้ใกล้เคียงธรรมชาตินะ
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้ ถ้าคุณยุ่นเทียบเคียงขาตั้งที่ตัดสินใจมาทำขาตั้งที่เป็นไม้แท้ด้วยนะครับ
ครับ
แล้วมั่นใจได้ยังไงเป็นไม้เนื้อแห้งหรือว่าเวลาที่เราเลือกเนี่ยคุณยุ่นมีลำดับในการเลือกพวกเมเปิลพวกอะไรมาจนถึงไอ้ที่อยู่ข้างหลังเราก็คือท่านผู้ชมอะเนี่ย
อืม ครับ อ่า
ที่เห็นอยู่เนี่ยมันคือขาตั้ง
อ่า
ที่มาจาก
<laughs> เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ
กับ กระพี้เขาควายนะครับมันจะมีความหนาแน่นเยอะนี่ก็เลยถามประสบการณ์คุณยุ่นให้อธิบายเลยกันว่าเวลาที่ตัดสินใจทำขาตั้งลำโพงเนี่ย
ครับ
เลือกเฟ้นไม้ยังไง
ครับอันดับแรกนะจะเป็นไม้นำเข้าจากต่างประเทศนะฮะ
อืม อืมอืมอืม
ก็จะมีทั้งแอชเมเปิล
ไม้แอชไม้เมเปิล
บี ไม้ beech ไม้วอลนัทนะฮะ
บีชวอลนัท
อเมริกันวอลนัทชื่อเต็มเขานะฮะ
อืมอืมอืม
กลุ่มพวกนี้เป็นไม้ที่ผ่านมาตรฐานของทางฝรั่งอยู่แล้ว
อืม
เขาอบมาเนี่ยความชื้นจะต่ำกว่า 10%นะฮะ
อ่าอ่าอ่า
จากกับสภาพอากาศ
อืม
ในเนื้อไม้เขาไม่ได้วัดกันด้วยการจิ้มที่ผิวนะฮะเขาวัดนี่เขาผ่านะด้านในแล้ว
ผ่าไม้เพื่อวัดอืม
ฮะฮะนั่นแล้วก็เขาประกันก็มีการประกันอยู่แล้วว่าความชื้นจะไม่เกิน 10%
อืมอืมอืม
นะฮะบวกลบ 10%อยู่แถวๆนี้ ถ้าความชื้นนิ่งนะฮะไม้มันจะอาการหดหรือยืดอ่ะมันจะน้อยลง
ครับ
นะฮะแต่ไม่ใช่ไม่มีไม้มันต้องมีมันเหมือนมันยังมีชีวิตอยู่
มันเป็นธรรมชาติมันต้องมีมันต้องมีมันต้องมีแต่ว่าจะมากหรือน้อยเท่านั้นเองเพียงแต่ว่ามันต้องให้เหลือปริมาณที่น้อยที่สุดจนเป็นที่ยอมรับได้
ครับผมฮะ ครับผม ใช่ครับ
ว่ามันจะ
ไม่มีผล
ไม่มีผลต่อคุณภาพของการทำงานของเรา
ใช่ครับ
แล้วไม้อะไรฮะคุณยุ่นที่ถือว่าถ้าเอาอุดมคติเลยจากไล่มาจากไม้ทั้งหมดที่คุณ
ครับ
ยุ่นว่าเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นใจคุณยุ่นเองเนี่ยชอบไม้อะไรมากที่สุด
ชอบแหละฮะคือ
เอาไม้ต่างประเทศก่อนนะยังไม่พูดถึงของไทยเออเออ
อ๋อฮะทำให้ต่างประเทศอ่ะ คือทั้งคุณภาพเสียงคือผมต้องให้สองอย่างนะฮะสองอย่าง
อืมอืมอืมความสวยงามกับเสียงหรือเปล่า
ในการใช่คือของผมอะ ของผมต้องทำเรื่องสวยงามก่อนให้ได้ก่อน
อ่าอ่า
นะฮะแล้วก็เสียงต้องได้นั่นคือผลพลอยได้เพราะว่าผมทำนี่ก็มีความต้องการให้มันเป็น
อืม อืม
ของที่อยู่ประจำบ้านได้นะฮะประจำห้องฟังได้โดยไม่เคอะเขินไม่โดดเด่นล้ำหน้าไม่ได้
อืม ที่เดินเข้าบ้านเอ้ยอะไรอย่างงี้มันไม่เอาคือมันต้องกลืนสวยงามอืม
<laughs> ฮะครับหรือ ฮะหรือไม่ก็หรือว่าจมไปกับสิ่งต่างๆก็ไม่ได้
อ่าอ่า
นะฮะก็ต้องส่งตัวพระเอกออกหลักออกมานะคือลำโพง
คือทำให้เขามีความโดดเด่นแล้วก็กลมกลืนไปกับสถานภาพของบ้านโดยทั่วไปนะฮะอันนั้นก็คือเรื่องของความสวยงาม
ครับ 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 ครับผม ครับเพราะฉะนั้น ถ้าเลือกลายนะฮะเลือกลายก่อน
อ่าเรื่องลาย
ลายผมชอบอเมริกันวอลนัท
อืม
นะฮะแต่ถ้าความนวลเนียนนะฮะความนวลเนียนนี่ผมชอบเมเปิล
อืม อืม
นะฮะ ไม้เมเปิลนี่จะมีผิวที่เรียบเนียนนะฮะ
อืม ครับ
เนียนแต่ว่าตัว ตัวพื้นผิวเขาจะมองลายได้ยากหน่อยลายเขาเล็กละเอียด
อื ม
นะฮะ
เมเปิลก็คือไม้ที่มันออกจะขาวๆเนียนๆนะฮะนะฮะอย่างที่เป็นชั้นวาง
ขาวๆแบบนี้ฮะ เนียน
ของทางมาวินอยู่นี่ก็คือใช่นะฮะอย่างนี้เป็นชั้นวางประเภทที่
ครับ
stack ขึ้นไปได้นะฮะ คุณยุ่นทีนี้อ่ะเอาเรื่องเสียงล่ะเสียงนะ
ถ้าเรื่องเสียงนี่ ก็จริงๆแล้วมันมาจากทางต่างประเทศทางฝรั่งเขาก่อนเขาว่าเมเปิลเบอร์หนึ่ง
อืม
ก็สุดท้ายพอทำไปทำมาเออใช่ฮะถ้าเสียงนี่ก็เมเปิล
คือเอาความสมดุลพอดีแล้วเนี่ยสมดุลหรือความสมดุลพอดีจะเป็นเมเปิลนะ
ครับ ครับครับ
เอาเป็นส่วนตัวคุณยุ่นเองล่ะ
ครับ
คุณยุ่นชอบตรงไหนตัวเมเปิลหรือว่าตัว
ก็ จริงๆแล้ว มัน เสียงมันไม่ได้แตกต่างกันแบบทำให้
โอ้ไม่หลุดโลกหรอกคือมันอาจจะขี่กันอยู่นิดๆ
ฮะไม่หลุดกันไปเกินไปนักฮะ ฮะแต่ว่าอย่างที่อาจารย์ว่าไว้เมื่อกี้ก็คือมันกลางสุดเมเปิลมันกลางๆฮะ
ใช่เมเปิลกลางสุดบางคนอาจจะบอกว่าน้ำหนักมันไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยสู้ขาตั้งโลหะไม่ได้เพราะแน่นอนว่าขาตั้งโลหะเนี่ยเบสมันจะมีปริมาณหรือว่าอัตราการเฉียบไวของมันเนี่ยได้ดีกว่าไม้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าถ้าเราเซตไม้ดีๆท่านผู้ชมเซตไม้ดีๆคุณจะได้ส่วนหนึ่งที่โลหะมันไม่ให้คุณก็คือ
<laughs> ครับ ครับครับ ครับ อืม อ่ะ
nature
ครับความเป็นธรรมชาติ
ความเป็นธรรมชาติแล้วก็มันสามารถปล่อยผ่านเสียงของลำโพงเนี่ยค่อนข้างที่จะแม่นยำตามที่สเปคมาจากโรงงาน
ฮะ อ่าฮะ ครับ
ทีนี้เอามาถามในเรื่องของขาตั้ง
ครับ
ที่ทำมาเนี่ย มีอยู่ช่วงหนึ่งที่คุณยุ่นเอาไม้ประดู่ไม้
ครับ
กระพี้เขาควาย
ครับ
มาทำเนี่ยผลมันเป็นยังไงฮะเทียบเคียงแล้วเนี่ย
โอ้ เออจริงๆต้องเท้าความไปถึงว่าขาตั้งไม้มันก็จะมีบางทีมันก็อ่อนไปหน่อยนะเสียงมันจะบางไปนิดนึง
อืมอืม
ในบางครั้งในกับลำโพงบางรุ่น
อืม
เมื่อใช้ ไม้ที่มันมีมวลนะฮะมีความเฉพาะความแกร่งที่มากขึ้น
ความแกร่งความแกร่งใช่ไหม
ผลกับดีขึ้นมีความใกล้เคียง สิ่งที่ขาดไปจากของขาตั้งโลหะที่ขาตั้งไม้ไม่มีก็คือความหนักนะ
อ่าอ่า อ่าอ่า ความหนักแน่นจะมา
ฮะความหนักแน่นแล้วก็ image ที่แบบชัดชัดเที่ยง
ช่องไฟดนตรีโชะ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 อืมอืม
ครับครับตรงนี้เป็นการเสริมระหว่างไม้ ไม้ที่เป็นธรรมชาติเกินไปสำหรับรุ่นนั้นๆ
อืมอืม
แต่กับพี่ความมาลงมาตรงกลางของโลหะกับไม้
อืมอืมก็คือเฉลี่ยระหว่างว่า
ซึ่งผมคิดว่า
ไปโลหะมากไปก็ไม่ดีไปไม้ที่มันเป็นเนื้ออ่อนก็ไม่ค่อยดี
ครับ ครับ
ไม้เขาเรียกไม้เนื้อกลางๆแล้วไม่มีไม้เนื้ออ่อน <laughs> ก็คือ
<laughs> ครับ
แล้วก็มาเป็นแก่นไม้อะนะฮะ
ฮะ ส่วนไม้อื่นๆแล้วก็ยังไม่มีอะไรที่จะเทียบกับประดู่กับกระพี้ของควายที่ผมเมื่อกี้ที่คำนาที่ค่ายอยู่กระพี้ของควายนี่ผมก็คงต้องยกให้เป็นเบอร์หนึ่งแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นไม้ที่เก่า
อืมอืม
การแห้งนี่แห้งแน่นอนอยู่แล้วแตกเก่ามากมันก็มีอาการรานแตกข้างในนะฮะไม้แตกอยู่ข้างในเวลาทำทีก็ ครึ่งครึ่งฮะเสียหายครึ่งบางทีเกินครึ่ง
อืม
เพราะว่ามันพอล้าวผมก็ใช้ไม่ได้ผมก็ทิ้ง
อ๋อครับก็คือท่านผู้ชมบางทีไม้ท่อนหนึ่งเนี่ยเรากะว่าจะทำขาตั้งสัก20คู่เนี่ย
<laughs> ครับ
บางทีมันอาจจะเหลือแค่8 ถึง 10คู่เพราะว่าที่เหลือคือมันแตกร้าวไปแล้วมันจะเกิดความไม่แข็งแรงแล้วก็ความไม่สวยงามอยู่ในตัวมันที่ท่านเห็นเป็นกระพี้เขาควายอยู่ด้านหลังตรงเนี้ยนะฮะ
ครับ ครับ
ก็ขนาดว่าคัดแล้วเนี่ยมันก็ยังมีรอยแยกของมันอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับก็อาจจะมีได้แต่น้ำหนักเนี่ย
ฮะ ฮะ
ถ้าเทียบกับเมเปิลมันหนักกว่า2-3เท่านะผมยกเนี่ยผมรู้สึก กินแรงอ่ะนะแต่ว่าถ้าเป็นไม้เมเปิลทั่วไปเนี่ยเรายกมันก็จะธรรมดาธรรมดานะครับอันนี้ก็คือความต่างในเรื่องของน้ำหนักไม้
<laughs> ครับ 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 ครับ
ทีนี้ มาเรื่องของชั้นวางบ้างล่ะ
ครับ
ชั้นวางอ่ะ
ชั้นวางจริงๆแล้วชั้นวางเนี่ย เรื่องเสียงอย่างที่เรียนไว้เมื่อสักครู่ก็คือ มีความแตกต่างอยู่บ้างนะในไม้แต่ละชนิดแต่ผมมองถึงเรื่องของ ความสวยงามการส่ง ชั้นวางที่สามารถส่งเครื่องเสียงให้สง่าเด่นเป็นสง่านะฮะ
อืม
ก็โดยส่วนใหญ่ผมจะแนะนำลูกค้าใช้ไม้สีอ่อนยกเว้นลูกค้าต้องการสีเข้มจริงๆอย่างสีอ่อน
อืม
จะวาง
อ ย่างตัวเนี้ยมันก็จะเด่นนะ
จะวางตัวไหน <laughs> เครื่องเสียงเด่นหมด
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะว่าด้วยความที่
อืม
ทุกตัวก็มีเครื่องเสียงแล้ว
ก็ดูห้องขาวตรงนี้ก็มันก็จะ ที่ผมเน้นเป็นห้องขาวนี่เพราะว่า
ครับ
มันจะได้ขับตัวเครื่องของเราให้เราเห็นได้ชัดนะครับแล้วก็แต่จริงๆทำห้องขาวของผมก็ไม่ง่ายนะเพราะว่าเลือกวัสดุนี่ก็ปวดหัวเหมือนกันเพราะว่าไอ้วัสดุที่ดีเนี่ยบางทีมันไม่มีสีขาว
ฮะ ฮะฮะ
เราก็ค่อนข้างลำบากไอ้พ่นสีมากแล้วก็เปียกปวดหัวก็เลยค่อยๆ
ครับ
แนมไปทีละเล็กละน้อย <laughs> ประมาณนั้นนะครับทีนี้ถ้าพูดถึงชั้นวางเนี่ยคุณยุ่นทำมาโดยส่วนใหญ่จะเป็นไม้อะไร
ครับ ครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าเนี่ยลูกค้าต้องการเองด้วยซ้ำก็คือไม้เมเปิลหรือถ้าแต่ต้องการประหยัดงบหน่อยก็จะผมจะแนะนำไม้แอชคือสีมันจะคล้ายคล้ายๆกัน
อื ม คล้ายคลึงกัน
ฮะคล้ายๆกันคือสีออกขาวเหลืองนะฮะ
ขาวเหลือง
ครับผม
ท่านผู้ชมว่านี่คือคุณยุ่น Lefty นะครับก็อยากจะฝากผลงานเอาไว้แล้วก็สิ่งที่เราคุยกันวันนี้มันจะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมตรงที่ว่าขาตั้งใดๆก็ตามเนี่ยที่เขาผลิตขึ้นมาในโลกนี้เนี่ยเชื่อเถอะว่ามันก็คงมีดีอยู่ในตัวของเขาอะบางทีเขาก็เป็นโลหะผสมพวกอะคริลิกพวกอะไร
ครับ
แต่ท่านผู้ชมอย่าไปคิดว่าเราจะไปเลียนแบบเขาได้ทั้งหมดนะครับเพราะเหตุว่า ทุกอย่างมันจะถูกคำนวณไว้หมดแม้กระทั่งของคุณยุ่นเองเนี่ยก็ต้องออกแบบในคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับดูว่าความลงตัวของมันแล้วก็คาดคำนวณก่อนว่าเวลาเราทำออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงคือต้องอ่านให้ขาดก่อนที่จะมาทำจากแบบ
ครับ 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 ครับ
ไม่ใช่ <laughs> วันนี้ตัดไม้ทำนี่หน่อยอะไรเงี้ยมันไม่ใช่งานก่อสร้างหยาบๆนะซึ่ง
<laughs> ครับ ฮะ ครับต้องคำนวณ
อืม
ปริมาตรไม้ที่จะใช้อะไรเงี้ยครับทุกอย่างมันสัมพันธ์กันหมด
เพราะบางที ไปรับปากลูกค้าเนี่ยผมมีไม้อยู่ท่อนหนึ่งนะดีมากเลยเดี๋ยวผมทำขาตั้ง10ขาแต่บางทีมันทำไม่ได้
<laughs> ไม่ได้ ไม่ได้
มันหลายๆอย่างนะท่านผู้ชมเพราะนั้นเนี่ยก็ได้โปรดเข้าใจในเรื่องของงานนะครับ
ฮะ
คุณยุ่นมีอะไรที่จะพูดถึงงานของตัวเองในช่วงหลังๆไหมนอกจากโดยการพัฒนาโดยทั่วไปแล้วเนี่ยโอเคละคือเราจะเห็นได้ว่า
ครับ
คุณยุ่นก็มี step มาเรื่อยๆก็คือหนึ่งก็คือมีการเริ่มน็อกดาวน์ได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เริ่มมีเรื่องของการทำสีทำอะไรนะ
ครับ ครับครับ
ช่วงหลังๆเห็นว่ามีลูกค้าหลายคนก็ชอบใจมาก
ครับก็ตอนนี้ที่สั่งถี่มากเลยก็คืออเมริกันวอลนัทต้องการสีนั้นแต่ว่าให้เข้มกว่า
ครับ อืมอืม
มาตรฐานหน่อย
มันจะย้อมสียังไงเออ
มันก็ต้องใช้เทคนิคครับตอนนี้ก็
อืม
ทำไปเช็ดไป <laughs> คัดทิ้งไปบางทีถ้ามันไม่ได้นะฮะก็คือในกว่าจะรู้ว่าต้องทำกี่ครั้งทำสีกี่ครั้งถึงจะพอ
อืม อืม
นะฮะ ส่วนการพัฒนาด้านอื่นจริงๆแล้ว ยังต้องการชักชวนนะฮะชักชวนให้ ผู้นักเล่นเครื่องเสียงทั้งหลายนะฮะลองมาดูสินค้าไทยนะฮะลองสู้เขาได้แน่ผม เจอมาหลายเจ้าแล้วฮะของนอกที่นำเข้ามายังไม่ได้นะฮะคุณภาพเขายังไม่ได้นะครับ
อืม
ลองดูของไทยครับมีอีกหลายๆคนไม่ใช่เฉพาะของมาวินนะฮะ
อืม อืม
ยังมีอีกหลายคนที่มีฝีมือ
ครับ
ให้ลอง
พี่ข้อดูเออ
พิเคราะห์ดูนะฮะ
เหมือนเครื่องเสียงไทยอ่ะเราใช้เฟอร์นิเจอร์ของไทยเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าเดี๋ยวนี้เรามาตรฐานเราส่งออกนอกนะส่งออกโลกทั่วโลกนะ
<laughs> ใช่ ครับ ครับ
คือทีนี้บังเอิญว่าของคุณยุ่นไม่ใช่ระดับ mass ที่เราจะไปส่งแบบโอ้โห
อืม
ขายกันมีทั้งคนงานเดินเช้ามาเช็คบัญชีคนงานเข้ากี่คนส่งแบบอะไรมันเราไม่ได้มีลายผลิตขนาดนั้นนะฮะเพียงแต่ว่านี่คือการเริ่มต้นแล้วถ้าท่านให้กำลังใจคนผลิตของไทยที่ดีเนี่ย
<laughs> ครับอุ้ย อยากเป็นอย่างนั้นจังเลย <laughs> ครับ
เราก็จะเดินหน้าไปด้วยกันแล้วก็ทำให้ เมืองไทยเป็นอีกที่หนึ่งที่คนจะยอมรับว่า
ครับ
เราไม่ได้เก่งแต่เรื่องการปลูกข้าว
อืมอืมฮะ
<laughs> เราทำอย่างอื่นได้เยอะ
ฮะ
อย่างบางทีท่านผู้ชมจะเห็นว่าผมก็เริ่มเอาเครื่องเสียงไทยมาลองบ้างอะไรบ้างเพราะว่าเห็นถึงแรงพยายามของคนทำงาน
ครับ
แล้วเราก็เห็นว่าเฮ้ยบางทีมันก็ทดแทนของนอกที่แพงๆได้
ครับ
แล้วก็ไม่ได้แพ้เขานะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญมากนะ
ฮะ ครับ
ของเดี๋ยวนะของคุณยุ่นเนี่ย จะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะว่าคุณยุ่นเป็นตัวแทนจำหน่ายลำโพงด้วยนะเดี๋ยวจะลืมไปให้พูดซะหน่อย
<laughs> ครับ <laughs> ครับ มองมาทางผมบ้างนะครับผมขายลำโพงโรเจอร์เอ็มคุณประกาศด้วยนะเอ็ม
<laughs> ลง dealer ให้เขาด้วยนะครับนะฮะ
<laughs> ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเสริมเรื่องของ เรื่องงาน เฟอร์นิเจอร์ ในนะฮะตรงนี้นิดนึงคือ
เฟอร์นิเจอร์
ไทยนะฮะเราจะไปทำอุตสาหกรรมเราก็สู้ยักษ์ใหญ่เขาไม่ได้ยิ่งเดี๋ยวนี้มาเจอจีนนะตีตายหมด
อืม โอ้ย
คุณทำอะไรออกมานี่ถ้าจีนมองเห็นว่าทำตลาดได้เขาตีเราตายนะฮะ
ลำบาก อืมอืมอืม
ของเราเหลือแต่งานทำด้วยมือนะฮะใช้ความคิดนะฮะใช้ความคิดใช้อะไรที่ออกมาจากตัวเองนะฮะแล้วทำมันออกมาขาย
handmade อืม อืม
แล้วก็ คนไทยด้วยกันก็สนับสนุน ถ้าฐานเราในนี้แข็งเราสามารถส่งต่างประเทศได้นะฮะเขาก็มองงานเราไปวางที่ไหนก็มีคนโชว์มีคนชมนะฮะอันนี้หมายถึงงานของไทยนะฮะ
อืม อืม อืม
อันนี้ผมขอฝากไปตรงนี้นะครับ
อืม ครับแล้วก็ตอนนี้ทางมาวินอะคาเดมี่ที่รับลูกศิษย์มาฝึกฝนอะไรยังทำอยู่ไหม
ครับ ยังพอหลังจากโควิดนี่เริ่มโควิดมานี่ผมปิดสนิทเลยเคยประกาศว่าจะกลับมารับก็มีรอบสองรอบสามตามมา
อืม น่าจะต้องปีหน้าแล้วมั้งนะน่าจะต้องปีหน้าแล้วล่ะเออ
ดูก่อนครับตอนนี้ขอเคลียร์งานพวกขาตั้งกับชั้นวางก่อน
อืม ตอนนี้รับงานนี่ก็แถมมึนแล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าการบอกต่อแล้วก็บางทีก็ผ่านมาทางสื่อทางผมบ้างอะไรไปเนี่ยก็ได้เห็นกันแล้วก็โดยส่วนใหญ่ท่านผู้ชมได้ชมรายการก็จะเห็นของคุณยุ่นนี่
<laughs> ครับ
<laughs> ผมเลือกไว้ใช้เยอะหลายๆตัวนะครับเพราะว่า
ครับ ครับ
อยากสนับสนุนว่าอะไรที่เราทดแทนของนอกได้แล้วก็เป็นของที่ดีสู้กับเขาได้เนี่ย สู้ครับนะเพราะว่าคนไทยเราก็ยังมีความสามารถสูงสูงเพียงแต่ขาดการสนับสนุนเราไม่ต้องไปพูดถึงภาครัฐนะครับเพราะว่าเขาก็วุ่นวาย <laughs> กันพอสมควรแล้วเขาคงไม่มีเวลามาดูแลเราเราต้อง
<laughs> ครับ
take care และดูแลตัวเราเองเนี่ยให้มันดีที่สุดนะ
ครับ
แล้วถ้าสนใจนะครับก็เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ให้นะครับผู้ชมว่าก็สามารถติดต่อคุณยุ่นได้ว่าอยากจะไปสั่งขาตั้งหรืออยากจะไปขอลองฟังลำโพงโรเจอร์รุ่นไหนก็ตามนะครับ
ครับ
ก็ติดต่อได้นะครับแต่โรเจอร์อาจจะช้าหน่อยเพราะบางรุ่นเนี่ยมันเข้ามามันผลิตได้ช้า
ครับ
อันนี้ก็เป็น handmade เหมือนคุณยุ่นเหมือนกันใช้เวลาพอสมควรในการแต่ละรุ่นเพราะนั้นเนี่ย
อ่ะครับ ครับ
ภูมิใจที่ใช้ของ handmade ก็ยังไงก็ยังดีกว่า mass product ซึ่ง mass product มันอาจจะดีสำหรับบางส่วนแต่ว่าสำหรับเราแล้วเนี่ย ถ้าอยากจะภูมิใจใช้สินค้าที่ดีเนี่ยนะครับของไทยๆแล้วเนี่ย handmade นี่แหละครับแต่ต้องเลือกเจ้าที่ handmade ที่ใช้ความคิดของตัวเองนะครับไม่ใช่ลอกเลียนแบบมาแล้วก็มาทำคืออยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยให้กำลังใจกันแล้วก็เราก็จะได้มีของดีๆไว้ใช้แล้วก็ใช้ไปได้ <laughs> ท่านผู้ชมอย่าลืมนะขาตั้งลำโพงใช้เป็นตราบจนกระทั่งคุณเปลี่ยนลำโพงมันไม่ได้บางทีต้องไม่รู้กี่สิบปีเพราะฉะนั้นอย่าว่าแพงมันจะคุ้มนะครับ
<laughs> ครับ